ซูซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาคุณเธอดูซูซาพี่อยากจะอาพี่อยากจะอี
อลิส ทุกคนคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาที่สยาม Amazing Park แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปในสวนน้ำนะ เราจะพาทุกคนมาดูไดโนเสาร์ ใครอยากดูไดโนเสาร์บ้าง
เย้ แม่เจ้าเจ้า
นี่เราจะพาคนไปดูไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์ ก็คือจะอยู่ข้างในนี้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะ แม่จะพาอลิสไปเจอกับไดโนเสาร์ อลิสกลัวไดโนเสาร์ไหม กลัวเหรอ กลัวมากไหม
ไม่กลัวเอาไก่ตัวเจ้า
อ่ะสรุปกลัวหรือไม่กลัว กลัวไหม
ได้
กลัวไหม
กลัว
กลัว
เอาไก่ตัวเจ้าได้
อ๋อ อะไรนะอีกที
เอาไก่ตัวเจ้าได้
อ๋อ รักไดโนเสาร์ได้ ไดโนเสาร์มันกินเราไหม
ไม่ได้
มันกินเราไหม
ไม่ได้
ไม่กิน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไดโนเสาร์ค่ะ เปิดมาแล้วก็เจอไดโนเสาร์คอยาวเลยป้าอลิสไปดูไดโนเสาร์คอยาวกัน อ้าวเดี๋ยว ไหนบอกว่าไม่กลัวไง แม่ล้อเล่น ไดโนเสาร์มันไม่กินค่ะป้าเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ทุกคนนี่คือไดโนเสาร์คอยาว ก็คือในนี้นะคะจะเป็น โซนที่ เขาย้ายจากด้านในนะ มาอยู่ข้างนอก เฮ้ยอลิส แม่เห็นไข่ไดโนเสาร์ด้วยอลิสดูไข่ไดโนเสาร์ไหม
ไม่รู้
ไม่ดู อ้าวไหนบอกว่าไม่กลัวไง ไดโนเสาร์มันไม่กินคนค่ะ ตอนนี้ไดโนเสาร์มันยืนนิ่งๆค่ะ มันไม่กินคนเลยเห็นไหม นี่ ไดโนเสาร์ตัวนี้ ไดโนเสาร์ตัวนี้มันไม่กินคนค่ะลูก อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรเนี่ย แม่จำชื่อมันไม่ได้ นี่ นี่ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์สีน้ำเงิน อุ้ยนี่ด้านหลังของมันนะลิศอลิสมาดูตรงนี้เร็วอลิสมาดูตรงนี้เร็ว นี่ ฝั่งนี้คือไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง แม่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่า ตัวนี้มันคือไดโนเสาร์อะไรนะคะ อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มันอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมลูก นี่ อุ้ยอันนี้เป็นไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง อุ้ยมันกำลังแอบอยู่หรือเปล่าแอบอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมลูก แหม ไดโนเสาร์ตัวนี้
เราไม่เข้าอ่ะเธอที
ทำไมอะคะ มีกิ้งก่า เออมันยิ้มมันยิ้มมันยิ้มให้อลิส นี่
ต้องการให้ถ่ายรูปเขา
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้อลิสนะคะ นี่อันนี้ก็คือโซนด้านในนะคะ ตอนนี้ก็คือเขา ทำเป็นห้องอาหารเนาะสำหรับคนที่แบบ มาเที่ยวสวนสยามก็สามารถทานอาหารนะคะ ในโซนนี้ได้เนาะ
สาวอยู่ข้างบน
เขาก็ตกแต่งเนาะข้างในเป็นแบบมีน้องๆไดโนเสาร์นะอยู่เต็มเลยหุ้ยอันนี้ไดโนเสาร์ตัวอะไรคะลูก โอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่น่ากลัวเลยน่ารักมาก น่ารักมากเลยเย้ เต้นโชว์มันทีตึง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  หัวเราะใส่ไดโนเสาร์ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอลิสไม่กลัวหรอกใช่ไหม พี่เบนซ์ไป โอ้โหโอ้โห เมื่อไหร่จะถึงลูกขับรถซิ่งไปตรงนู้นเลย เอาไปหุ้ยเราไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นมีเสือด้วยนะมีเสือดาวใช่ไหมไปดูดิพี่เบนซ์อยู่ตรงนู้นอะ แล้วอะไรคะแล้วอะไรคะ มันคืออะไรลูก อ๋อมันคือช้างโอ้โหมันคือช้างค่ะ ไอ้ตรงนี้คือตัวอะไรลูก ไปดูกันไปดูกัน ไปดูกันใกล้ๆดีกว่า ตัวนี้มันคือ อะไรเอ่ย เสือมีเขี้ยว แต่ไม่น่ากลัวค่ะเพราะว่ามันถูกสตาร์ฟเอาไว้มาดูนี่เลยมาดูนี่เลยมาดูใกล้กันนี่แม่ก็ไม่กลัวนะแม่ก็ไม่กลัว จ้าเอ๋ โอ้นี่แล้วก็มีอะไรคะมีคนป่าด้วยมีคนป่าอันนี้เขาอยู่ในขั้วโลกเหนือป่ะใช่ไหมเพราะมันมีน้ำแข็งอันนู้นอะไรตัวอะไรลูกอันนู้นตัวอะไรคะช้างใช่ป่ะ ช้างแมมมอสป่ะลูก ใช่ไหมคะ โอ้อลิสแต่ว่าบนนู้นน่ะบนนู้นมันมีนกที่บินได้ด้วยนะ นกที่บินได้ <laughs> มันคือไดโนเสาร์ที่บินได้ลูก
ไหนวะนก
นู่นไดโนเสาร์ที่บินได้ตัวใหญ่ๆเห็นเปล่า เห็นไหม ใช่ อ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหมโอ้อลิสยังเห็นเลยว่าอยู่ข้างบน
ไม่เห็นเลย ตรงไหน พาไปหน่อย ตรงไหน
อยู่ข้างบนเหรอลูก
ไหน
ตรงเย็นแล้วที่ตรงเย็นแล้ว
เบนไม่เห็นเลย อยู่ไหน
นี่
เห็นไหมลูก
ดูด้านบน
โอ้อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนี่เอง
บินได้บินได้นกบินได้
นกบินยังไงคะ
บิน
ปีบบืบกระพืบกระพือปีกครับกระพือปีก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 โอ้กระพือปีกโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ <laughs> ที่นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปให้ถ่ายนะ เยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบแนวถ่ายรูปก็มาถ่ายที่นี่ได้นะ
เยอะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นแนวสไตล์แบบจีน
ไหนดูซิข้างในมีอะไรไปดูกันดีกว่าไปเปล่า ไหนไปดูดิข้างในมีอะไร
ข้างในนี้คืออะไรเอ่ย
เข้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่าลิศปะ
โหแต่ว่าไม่เปิดหรือเปล่า มันปิดหรือเปล่า ศูนย์รวมแฟชั่น
เต้น
ก็แบบพามาเดินเล่นได้นะคะ มีจุดมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ คนก็ไม่เยอะด้วย วันนี้ดีหน่อยอากาศไม่ได้ร้อนมาก โอ้ ตรงนั้นตัวอะไรคะลิศ แพนด้า ไป เข้าไปใกล้แพนด้าเลย แพนด้ามาดูแพนด้าใกล้ไหมคะ ดูแพนด้าใกล้ไหมลูก นี่ตัวแพนด้าใช่ไหม ว้าว แพนด้าอลิสจับมันได้เลยค่ะ มันไม่กัด ตัวนี้มันไม่กัด ตัวนี้มันไม่กัดลูกเอาจับแพนด้าเร็ว นี่ ว้าว อุ้ยแพนด้านิ่มด้วย ลองจับดิ มาเร็ว ลองจับมัน จึ๋งจึ๋ง จุ๋งจุ๋ง เป็นไง ลองดูดิแพนด้าเป็นไง ไม่กัดนะตัวเนี้ย ตึงตึงเร็ว ตึงตึง <laughs> จิ้มมันใกล้ๆดิลูก เออ จิ้มมันใกล้เลย ไม่ต้องกลัวมัน มันไม่กัดตัวนี้มันไม่กัด ทำอะไรอยู่ หิวข้าวไหม
จ้าไว้
<laughs> โอเค bye bye แพนด้าล่ะ
ยิง
ไป อุ๊ยอลิสตรงนี้มีอะไรเอ่ย เป็นแบบจุดจำลองนะ จุดจำลอง
แพนด้าตาเหลือก
อลิสแม่เจอ น้อง buffalo นี่น้อง buffalo อยู่ตรงนี้ลูก ตึงนะนิ่งหนึ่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 งนิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งตึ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 งนะนิ่งหนึ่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 งนิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ก็คือ โจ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 เฮ้เฮ้อลิสอยากขึ้นรถไฟไหม ไปขึ้นรถไฟกันนี่แม่เห็นรถไฟด้วย ลิสเดินนำหน้าเลย รถไฟนี่ไง ปูนปูนจึกฉักจึกฉักแต่เขาไม่ให้ขึ้นค่ะ <laughs> นี่รถไฟ จำลองรถไฟ รถไฟปูนปูนไหม ปูนปูนไหมรถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก อันนี้คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ของเล่นด้วยนะ กุมารเรียกแขกหน้าร้าน โอ้โหไม่หันหลังให้ดู
ไปเจ้าเจ้าเออเออเออ ดึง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 
ค่ะ
ได้แล้วค่ะลิส นี่ ไป เต็มมือแล้วไปลูกไป
เอาคนอื่นกินบ้าง
อร่อยไหม อร่อยอร่อยมากไหม
บ้า
อร่อยมาก
ลูกหัวใจ
รถไฟเหรอเอาไปดูรถไฟดิรถไฟอยู่ไหน
นี่ ลูกหัวใจ
เย่ก่อน หันหน้ามา หันหน้ามาเย่ แบะ
ทำท่าหล่อ
ทำได้อะไรอ่ะ คุณทำได้อะไรคะ หน้ามอมมากเลยค่ะ